เที่ยวสนุกไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าพี่หนุ่มมีมุมอ้อนด้วยหู อยากให้เห็น ตอนนี้ถ้ากรีดใจออกมานะคะ มีแต่พ่อค้าคนเดียวเลยค่ะ แชทกันสองคนอีกแล้ว <laughs> เราจะทำยังไงดีคะ เราขึ้นจอใหญ่เลยดีไหม
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เที่ยวสนุกไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ มีค่าเท่ากัน ไม่อยากเชื่อเลยว่าพี่หนุ่มมีมุมอ้อนด้วยหู อยากให้เห็น <laughs> อยากให้เห็น พามาไลฟ์ด้วยได้ไหมคะ วันที่สิบสี่ไหมล่ะ <laughs> หัวเชื้อ อาโบติน อยากได้วันนี้ อยากได้วันนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะ หมายถึงสบู่ใช่ไหมคะ รอเลย พี่หนุ่มห่วงไหมคะเวลาแต่งตัวแซ่บๆ เขาเรียกว่า ห่วงไหม ถ้าไปคนเดียวก็อาจจะห่วงนะคะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไปไหนคนเดียวด้วยสิ <laughs> เออ ดันดันนั่นไง เห็นไหม พี่หนุ่มอยู่ไหนคะ ตอนนี้เข้ามาดูโอ หรือเข้ามาดูใครนะคะ อันนี้เข้ามาดูโอ หรือเข้ามาดูใครคะ
คนดูห้าพันสาม
<laughs>
ห้าพันสี่
พ่อค้าเลยค่ะ ขอมาดูพ่อค้าเหรอคะ มาดูพ่อค้าเหรอคะ ห้าพันห้า
อืมเลิศมาก
โอเค มาดูพ่อค้า สวยที่สุดเลยขอบคุณค่ะ ห้าเจ็ดแล้วอะ อ่ะ แคป
ห้าแปดแล้วอะ ไปกันต่อค่ะ
รอพี่หนุ่ม พ่อค้าเปย์ไม่หยุด นั่นไง เกือบหกแล้วค่ะ เกือบหกแล้วค่ะ ถ้าหกแล้วเดี๋ยวให้พ่อค้าช่วยขายดีไหม ให้พ่อค้าพิมพ์ช่วยขาย อุ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักอ่ะ น่ารัก ถ้าหกแล้วเดี๋ยวให้พ่อค้าช่วยขายดีไหมคะ
วันแน่
ถ้าพี่หนุ่มขายจะกดสั่ง โอ้ย ถ้าพี่หนุ่มขายจะกดสั่งไปอีก พี่เข้าใจหกแล้วค่ะ
หกพันค่ะ
ขายของหน่อยค่ะ ช่วยขายของหน่อยค่ะ แคปได้ปะ
ได้จ้ะ
ช่วยขายของหน่อยค่ะ พี่หนุ่มยิ้มตลอด พี่หนุ่มมาจะกดสั่งสิบชุดค่ะแม่ ช่องหลักได้เลยค่ะ ช่องรอง ช่องรองก็ดูไม่แผ่วเลยนะคะ ช่องรองมาช่องหลักได้เลยค่ะ มาช่องหลักได้เลยนะคะ รอพ่อค้า รักพ่อค้าไหมคะ
พ่อค้าช่วยขายของหน่อยค่ะ
รักพ่อค้าไหม ตอนนี้ถ้ากรีดใจออกมานะคะ มีแต่พ่อค้าคนเดียวเลยค่ะ เขินอ่ะ
หกพันแล้วพ่อค้าออกมาเลย
เขินจริง หน้าแดงหมดแล้วไหมคะ ใช่ค่ะ เข้ามาดูเขาจีบกัน <laughs> โอ้ย เอ็นดูมาดูเขาจีบกันค่ะ พ่อขายื่นมือมาหน่อยค่ะ <laughs> ตลกอ่ะ
ยื่นมือมาจากกล้อง
ตลกอ่ะ หวานเจี๊ยบ <laughs> รอรอพี่หนุ่มงานคู่ได้ได้
มันก็น่าจะ
<laughs> รอรอไลฟ์คู่เปิดตัวเลยค่ะ คุณหนูสวยจังขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาพี่หนุ่มมาค่ะ ขอบคุณค่ะ มาตอนนี้เลย ถ้าพี่หนุ่มขึ้นไลฟ์จะอะไรนะ เหนื่อยจนท้อต้องรออีกนานเท่าไหร่ ข่าวมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สองร้อยได้สองกระปุกค่ะ เดี๋ยวมีคนแซวอีกอย่าคุยกันสองคน แชทกันสองคนอีกแล้ว <laughs> เราจะทำยังไงดีคะ เราขึ้นจอใหญ่เลยดีไหม ขึ้นจอใหญ่แล้วเราอยู่ด้วยกัน แล้วเราก็คุยกับเขาในแชท เรา เราจะไม่คุยกันสองคน เราต้องเปิดเผยถูกไหมคะ เพราะเรา เรารักกันเนาะ เราเป็นแบบเราอยู่ด้วยกัน เรารักกัน เราซื้อของกัน อุดหนุนกัน เรามีอะไรเราต้องบอกกันถูกต้องใช่ไหม <laughs> คนไทยชอบใส่ใจ ไลค์คู่หน่อยค่ะ พ่อค้าได้ค่าตัวเท่าไหร่ พ่อค้าได้ค่าตัวเท่าไหร่ พ่อค้าได้ทั้งชีวิตเลยค่ะ
มา มาก
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ